การอ่านใจคนเป็นทักษะที่อาศัยทั้งจิตวิทยาและการสังเกตพฤติกรรมนี่คือเทคนิคที่ช่วยให้คุณเข้าใจความคิดและอารมณ์ของคนอื่นได้ดีขึ้น หนึ่ง สังเกตภาษากาย Body Language สายตา คนที่สนใจหรือกำลังคิดเกี่ยวกับบางสิ่งมักจะจ้องตานานขึ้น แต่ถ้าหลบตาหรือกระพริบทีๆอาจหมายถึงความไม่มั่นใจหรือกำลังโกหก ท่าทาง ถ้าเขาไขว้แขนหรือไขว้ขาอาจแปลว่าเขากำลังตั้งรับหรือปิดกั้นตัวเอง มือและนิ้ว การกำมือหรือเล่นนิ้วมือตลอดเวลาอาจเป็นสัญญาณของความเครียดหรือความกังวล สอง ฟังวิธีพูดและโทนเสียง Tone Speech Pattern คนที่มั่นใจจะพูดชัดถ้อยชัดคำ แต่ถ้าใครพูดติดขัดหรือพูดวกไปวนมาอาจกำลังปกปิดบางอย่าง หากเสียงสูงกว่าปกติอาจหมายถึงความตื่นเต้นหรือกังวล ถ้าคนพูดช้าลงและเลือกใช้คำระมัดระวังอาจเป็นสัญญาณว่าเขากำลังคิดก่อนพูดหรือโกหก สาม วิเคราะห์พฤติกรรมการตอบสนอง Mirroring Effect ถ้าคนที่คุณคุยด้วยเลียนแบบภาษากายของคุณเช่นนั่งท่าคล้ายกันหยิบแก้วขึ้นดื่มตามหรือเอนตัวไปในทิศทางเดียวกันแสดงว่าเขารู้สึกเชื่อมโยงกับคุณ สี่ ทดสอบด้วยคำถามปลายเปิด ลองถามคำถามเชิงลึก เช่น เธอรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ ถ้าเป็นเธอเธอจะทำยังไง ถ้าคำตอบสั้นหรือคลุมเครืออาจแปลว่าเขาไม่อยากเปิดเผยความคิดจริงๆ ห้า จับสัญญาณที่ขัดแย้งกัน Contradictions in behavior บางครั้งคำพูดกับภาษากายไม่ตรงกันเช่นบอกว่า ฉันโอเค แต่สีหน้าดูเศร้านั่นหมายความว่าเขาไม่ได้รู้สึกโอเคจริงๆ หก ดูพฤติกรรมซ้ำๆ Patterns of behavior คนมักจะแสดงพฤติกรรมเดิมซ้ำๆ ถ้าอยากรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงให้สังเกตว่าในสถานการณ์คล้ายๆกันเขาตอบสนองแบบไหน ทั้งหมดนี้เป็นเทคนิคที่ช่วยให้คุณเข้าใจคนได้ดีขึ้น แต่การอ่านใจคนไม่ใช่เรื่องของเวทมนต์มันต้องอาศัยการสังเกตและความเข้าใจในบริบทของสถานการณ์ด้วย ตัวอย่างที่หนึ่ง การจับโกหกจากภาษากายและคำพูด สถานการณ์ คุณถามเพื่อนว่าเขาเอาของคุณไปหรือเปล่า การสังเกต ถ้าเพื่อนตอบว่า เปล่านะ แต่สายตาลอกแลกมองไปทางอื่นไม่สบตาหรือแตะจมูกบ่อยๆ อาการที่เกิดจากความเครียดอาจเป็นไปได้ว่าเขากำลังโกหก ถ้าเขาตอบช้าคิดก่อนพูดหรือพูดซ้ำๆเช่น ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะ จริงๆ อาจหมายความว่าเขากำลังพยายามโน้มน้าวให้คุณเชื่อมากกว่าพูดความจริง ตัวอย่างที่สอง การอ่านความรู้สึกจากโทนเสียงและพฤติกรรม สถานการณ์ คุณถามแฟนว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เพราะดูเงียบผิดปกติ การสังเกต ถ้าเขาตอบว่า ไม่มีอะไร แต่เสียงสั้นๆและเบากว่าปกติแสดงว่าอาจมีบางอย่างในใจแต่ไม่อยากพูด ถ้าเขาตอบว่า ไม่มีอะไร แต่มีท่าทางหงุดหงิดขยับตัวบ่อยๆ หรือถอนหายใจแสดงว่าเขาอาจรู้สึกไม่พอใจหรือมีเรื่องกังวล ตัวอย่างที่สาม การดูว่าใครแอบชอบคุณจากพฤติกรรม สถานการณ์ คุณสงสัยว่าเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งแอบชอบคุณหรือไม่ การสังเกต ถ้าเขามักจะหาโอกาสอยู่ใกล้คุณเช่นเดินมานั่งข้างๆ หรือพูดคุยกับคุณบ่อยๆ ถ้าเขามักจะทำตามท่าทางของคุณโดยไม่รู้ตัว Mirroring Effect เช่นคุณยกแก้วน้ำขึ้นดื่มแล้วเขาก็ทำตาม ถ้าเขาแสดงท่าทีตื่นเต้นหรือประหม่านิดๆเวลาคุยกับคุณเช่นหัวเราะมากกว่าปกติหรือหลีกเลี่ยงการสบตาเพราะเขิน ตัวอย่างที่สี่ การดูว่าใครไม่จริงใจกับคุณ สถานการณ์ คุณรู้สึกว่าเพื่อนบางคนอาจไม่ได้จริงใจกับคุณ การสังเกต ถ้าเวลาคุณมีปัญหาเขามักจะไม่สนใจหรือเปลี่ยนเรื่องเร็วๆ ถ้าเวลาคุยกันเขามักจะให้คำชมแบบไม่จริงใจเช่นอ้อก็ดีเนอะ แต่สายตาดูเฉยเมย ถ้าเวลาอยู่กับคุณสองคนเขาพูดดีแต่เวลาอยู่กับคนอื่นเขาทำเป็นไม่สนิทกับคุณ ทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างการใช้จิตวิทยาอ่านใจคนในสถานการณ์จริงลองนำไปสังเกตคนรอบตัวดูแล้วคุณอาจจะเข้าใจพวกเขามากขึ้น ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ